ก่อนจะลดน้ำหนักนะครับ คุณรู้จักความอ้วนดีแล้วหรือยัง เชื่อว่าหลายๆ คนที่เจอปัญหาความอ้วนมักจะคิดอยู่เสมอนะครับ สิ่งแรกที่ฉันจะต้องทำคือการอดอาหาร โหมการออกกำลังกายให้หนักเพื่อให้ตัวเองผอม และตัวเลขน้ำหนักก็จะลดลงนะครับ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือความเชื่อที่ผิดๆ เพราะว่าแก่นแท้ของการลดน้ำหนักนะครับ ก็คือลดไขมัน เมื่อเรากินอาหารเข้าไปมากกว่าปริมาณที่ร่างกายเผาผลาญหรือใช้ไปถูกจัดเก็บสะสมเป็นไขมันในทุกๆวัน จนน้ำหนักขึ้นนะครับ และอ้วนในที่สุด ดังนั้นนะครับ การลดน้ำหนักนะครับ คือคุณต้องกำจัดไขมันส่วนเกินออกไปนะครับ นอกจากนี้ไขมันส่วนเกินนะครับ ยังเป็นภัยร้ายนะครับ เกาะตามชั้นผิวหนังและสะสมแทรกตามอวัยวะต่างๆ เช่น ตับ ตับอ่อน ลำไส้ และหัวใจ ผลร้ายที่เป็นโบนัสแถมมาต่อจากความอ้วนก็คือโรคร้ายต่างๆนะครับ เช่น เบาหวาน ข้อเสื่อม โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ความดันเลือดสูง และปัญหาทางด้านจิตใจนะครับ เช่น การไม่พอใจในร่างกายตนเอง หรือถูกจากการมองจากสังคมนะครับ ว่าเป็นคนอ้วน หากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ